สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้กับช่องลูกค้าไม้ Channel นะครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูนะครับ งานที่เรานะครับทำเสร็จนะครับผมแล้วก็เตรียมส่งให้ลูกค้าที่สมุทรสงครามนะครับตัวนี้ก็เป็นวันนี้จัดส่งสองชิ้นนะครับ แต่เป็นงี้นะครับตัวนี้นะครับไฮไลท์วันนี้นะครับคือตัวนี้นะครับ ที่สภาพนะครับ ตอนที่ น่าจะน่าจะเป็นสามคลิป อ่าสามคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ แล้วก็ อ่า รีวิวให้ผู้ชมดู ตอนนี้สภาพเขาไม่สวยเลยนะครับ ตอนนี้คือเขาทำใหม่นะครับ ผมบอกคำเดียวว่า ตอนนี้สวยกิ๊บนะครับ เหมือนมือหนึ่งทุกอย่างนะครับนี่ครับ ตอนนี้อยู่ด้านหลังผมนะครับ นี่ ผมพาท่านผู้ชมไปดูนะครับ ว่าเวลางานงานไม้มือสองครับ งานไม้เก่านะครับ เวลาเขาทำเสร็จแล้วเนี่ย หน้าตาเขาจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ วันนี้นะครับผลงานในวันนี้นะครับ คือชุดกินข้าวชุดนี้นะครับ เพราะว่าตอนมาสภาพแรกๆเนี่ยเขาเยินมากนะครับ แต่มีลูกค้าที่เขาไว้ใจนะผมพอไว้ใจปุ๊บเราก็ทำผลงานออกมาเป็นแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเขาจะสวยงามขนาดไหนกันครับไป นี่ครับผมเป็นงานไม้สักนะครับชุดกินข้าวหกตัวนะครับนี่ตัวนี้เป็นงานวงลีนะครับดูครับงานไม้เก่านะครับนี่ การเข้าไม้การเลือกไม้นะดูลายไม้สักนะครับ สวยงามมากนะครับนี่แข็งแรงนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ นี่ครับ นี่ครับงานค่อนข้างออกมาสวยกิ๊บนะครับ ตัวนี้เป็นเรียกว่าเงากึ่งด้านนะครับ ไม่เขาเรียกว่าเงาไม่มากนะครับ เงาไม่มาก เงาไม่มากนะครับนี่ โชว์ลายไม้นะครับ ก็เป็นทีมงานช่างนะครับ ที่ร้านวัยรุ่นค้าไม้นะครับ ออกแบบนะครับผมแล้วก็ ทำขึ้นมานะครับ ผมบอกว่าความยากง่ายเนี่ย มันอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ย การปาดการขัดเนี่ยมันยากนะครับ ตรงไอ้ที่มันเป็นป้องๆเนี่ยนะครับ เนี่ย เวลาเราลงเครื่องไปเนี่ย มันจะ เขาเรียกว่าอะไรยากนะครับผม แล้วก็เรื่องลายดอกตรงที่แกะสลักนะครับ เนี่ย ไอ้พวกหน้าตรงไม่เท่าไหร่นะครับดูแบบอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะยากนะครับ เครื่องเราจะเข้าไม่ถึงนะครับ แต่เราก็ ทีมช่างนะผมที่ร้านวัยรุ่นค้าไม้เขาก็ เขาเรียกว่าอะไรออกแบบมาให้นะครับ แล้วก็ขัด ผลงานชิ้นนี้ถือว่าสวยมากนะครับ เหมือนมือหนึ่งทุกอย่างนะครับ ราคาเขาก็จะท็อปกว่ามือหนึ่งนะผมแล้วก็จะได้ไม้เก่านะครับ ไม้ที่คงตัวแล้วนะครับนี่ครับ ก็มีลูกค้าคอมเมนต์มานะครับ ว่าตัวผมรีวิวนะครับ ไม่ค่อยจูงใจนะผมตัวผมก็รีวิวไปตามเนื้อผ้านะครับ อาจน้ำเสียงอาจจะไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้หวานไม่ได้ อะไรมากนะแต่ผมเป็นคนพูดตรงๆอยู่แล้วนะครับมีอะไรก็พูดคือมีอะไรก็พูดตรงๆนะครับผมมีอะไรก็พูดตรงๆนะครับเพราะว่าผมไม่รีวิวรีวิวของมันเกินจริงมากนะครับก็คือตามเนื้อผ้านะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยของเราขายมือสองนะผมตัวผมเนี่ยขายมือสองบางครั้งเนี่ยพอส่งลูกค้าไปมันอาจจะมีโยกมีแตกมีหักอะไรตามที่เขาเคยมาเนี่ยเราเราพอปิดให้มันก็ไม่เหมือนมือหนึ่งนะครับผม ก็คือผมต้องเข้าใจก่อนนะครับผมก็ไม่อยากให้รีวิวของให้มันเกินจริงว่าโอ้สุดยอดเลยนะครับตัวนี้นะครับเป็นชุดกินข้าวลายองุ่นไม้แกะสลักที่หายากนะผมแกะด้วยมือ ไม่มีใครทำอีกแล้วนะครับมีที่นี่ที่เดียวผมไม่เคยพูดนะครับผมแต่แค่บอกว่าตามเนื้อผ้านะครับว่าเป็นไม้มือสองนะครับที่ผม เอามาให้ท่านผู้ชมดูแล้วทุกคนอ่ะลูกค้าไว้ใจนะครับให้ผมทำชิ้นงานขึ้นนี้ขึ้นมานะครับ ผลงานออกมาก็ผมสวยนะผมว่ามันสวยนะครับสวยคล้ายๆมือหนึ่งเลยนะครับเหมือนเหมือนมือหนึ่งเลยนะครับนี่ นี่ครับ แล้วผมส่วนมากจะพูดตามจริงนะผมไม่ค่อยแต่งเติมมากนะครับมีอะไรก็พูดตามจริงนะครับส่วนท้ายผมคือคือผมเอาความสบายใจระหว่างผมกับลูกค้านะครับไม่ค่อย มาแบบผมไม่รู้ว่าความจูงใจคือผมจะพูดแบบไหนนะแต่ผมไม่พูดอย่างนี้นะครับผมเป็นคนที่ตรงนะครับแล้วก็รักษาคำพูดซะทุกอย่างนะผมไม่ไม่ไม่มีแต่งเติมนะครับ ครับก็ลองดูผลงานเอานะครับแล้วก็ดูนะผมไว้ใจช่างนะครับที่ร้านนะครับผมทำผลงานพวกนี้ขึ้นมานะครับ นี่ครับ สวยมากนะดูครับนี่เก้าอี้นะครับนี่ ปาดให้ใหม่หมดนะครับไม่ ไม่มีตัวไหนที่ไม่ปาดนะครับเนี่ยตรงนี้มันจะยากนะครับเนี่ยความยากง่ายมันอยู่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยตรงที่มันป้องๆนะครับ เก้าอี้นะครับปาด ราคาก็ซอฟลงมาเยอะนะครับนี่มันแค่หลักหมื่นกว่าบาทเองนะครับนี่ครับ แต่ถามว่าได้ได้ชุดกินข้าวใหม่เอี่ยมขนาดนี้ครับแล้วลวดลายสวยงามขนาดนี้นะครับผมว่าคุ้มนะคุ้มนะครับคุ้มนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมนะครับแล้วก็ผมอาจจะพูดจาไม่ได้อ่อนหวาน เท่าที่ควรนะครับหรือยังไม่โดนใจนะผมผมเป็นคนที่แบบนี้จริงๆนะครับแต่ผมว่า คอมเมนต์มาผมก็ขอบคุณนะครับอาจจะเข้ามาติชมนะผมแต่คือ ผมส่วนว่าลักษณะของผมคือพูดตรงๆนะครับมีอะไรก็แจ้งไปตามตรงนะครับแล้วให้ลูกค้าเนี่ยได้รู้ได้รับทราบก่อนเนิ่นๆนะผมก่อนเนิ่นๆเลยได้ทำใจไว้นะพอซื้อสินค้ามาเนี่ยเราจะไม่จะได้ไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่เสียใจกันทีหลังนะครับผมจะได้ไม่ต้องมีข้อตำหนิกันทีหลังเพราะว่าสินค้าผมเป็นงานมือสองซะส่วนใหญ่นะครับเป็นมือสองซะส่วนใหญ่นะผมอาจจะมีรอยแตกรอยโยกอะไรมาเนี่ยบางครั้งเนี่ยบางช่างเนี่ย อาจจะไปถึงหน้างานเนี่ยอาจจะมีกระแทกมันมีเหตุปัจจัยในหลายอย่างนะผม ปัจจัยมันหลายอย่างนะครับแต่คือ ข้อ ข้อเน้นๆเลยคือเราเป็นงานมือสองแต่ผมทำสภาพขึ้นเนี้ยอยากให้ให้ทุกคนให้ดูนะเนี่ยผมทำสภาพแบบนี้ให้ทุกคนได้เห็นเลยว่างานมือสองเวลาทำเข้ามาเนี่ยมันอาจจะเป็นอย่างนี้นะผมให้ผลงานของผมให้ผลงานที่ช่างที่ที่ร้านผมเนี่ย ประจักษ์ต่อสายตาทุกคนนะว่าอ่ะแบบนี้นะงานมือสองทำออกมาแล้วสวยขนาดนี้ราคาประมาณนี้พอรับได้นะผม ทุกคนค่อยพิจารณาซื้อไปนะครับ แต่จะให้จะให้แต่จะให้ผมมารีวิวว่า โอ้โหทุกอย่างนะผมทำให้เหมือน มือหนึ่งนะผมงานพวกนี้หาไม่ได้แล้วนะครับแบบนี้ต้องซื้อนะผมแล้วราคาเนี่ยบางทีเนี่ย ผมต้องชาร์จขึ้นอีกก็มีนะครับแล้วแต่ที่แล้วแต่จังหวะนะผมแล้วแต่ที่แล้วแต่จังหวะนะครับ นี่ครับดูผลงานในตรงนี้นะครับผม เนี่ยป่ะเดี๋ยวดูตัวเก็บเอกสารที่นะครับ ครับผมนี่อีกใบนะครับที่กำลังจะจัดส่งไปให้ลูกค้านะครับที่สมุทรสงครามนะครับนี่ครับตัวนี้ก็เป็นงานมือสองนะครับดูเป็นงานมือสองแบบนี้นะครับเป็นงานเก่าค่อนข้างจะใช้ไม้หนามากนะครับและดีไซน์คือทันสมัยนะผมว่าไม่ใช่เขาไม่ได้เก่าแบบ ข้ามคึกนะครับอาจจะเป็นพวกสไตล์ทรงยุโรปด้วยสำหรับผมบอกเลยว่าสมัยใหม่ตอนนี้นะครับนี่ แบบนี้เนี่ยทำยากมากนะครับไม่ได้ทำง่ายนะเกี่ยวไม้เนี่ย งานดีไซน์สวยงามนะครับเนี่ย ไม่ใช่ว่าเขาลิ้นชักขาดนะครับลิ้นชักเขาอยู่นู่นนะผมยังใส่ไม่หมดนะแต่คือผมมาขอรีวิวก่อนเพราะตอนเช้านี้ก็จะต้องจัดส่งให้ลูกค้าแล้วนะครับนี่ ก็ถือว่าสวยงามมากนะครับตัวนี้ผมบอกให้ว่าได้ไปเนี่ยคุ้มมากนะครับเก็บเอกสารเก็บอะไรเนี่ย ตัวนี้ผมผมก็ชื่นชอบโดยส่วนตัวอยู่แล้วนะครับน่าจะตัวนี้น่าจะเป็นผลงานจากเชียงใหม่นะผมได้มานะครับ ได้มาแล้วก็ที่จริงว่าจะ ว่าจะเก็บไว้นะครับแล้วก็ คือ มีลูกค้าเนี่ยครับผมที่อาจจะสลับไปแล้วก็ผมก็เปลี่ยนใจนะผมเอามาลงขายนะครับตัวนี้คือสวยนะครับแล้วหนักมากนะครับหนักนะเนี่ย หนักตึงมือเลยครับเนี่ยยกสองคนนะครับผม ตัวนี้เป็นทองจับทองเหลืองนะมือจับทองเหลืองนะผมนี่ครับ ก็ฝากผลงานนะครับของ ร้านวัยรุ่นค้าไม้นะครับส่วนมากผมเป็นงานไม้เก่านะผมงานไม้เก่าก็ส่วนใหญ่เป็นงานเฟอร์นิเจอร์ไม้มือสองนะครับแต่เราก็พอทำสี ขึ้นมาใหม่ได้นะครับอาจจะเหมือนคล้ายๆมือหนึ่งนะผมอาจจะรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ราคาเรา soft ลงมาเยอะนะผมลงมาเยอะนะครับผมก็ฝากผลงานนะครับก็ขอบคุณนะผมสำหรับความติชมของลูกค้าทุกท่านนะครับผมแล้วก็ ขอบคุณนะผมยอดกดไลค์นะครับตอนนี้ก็หมื่นเกือบจะหมื่นหกแล้วนะครับผมก็ถือว่า อ่าคลิปนี้นะผมแล้วก็วัยรุ่นช่องวัยรุ่นค้าไม้นะครับก็เรียกว่ามีแฟนๆตอบรับเป็นอย่างดีนะผมแล้วก็มาเที่ยวที่ร้านนะครับมาสั่งซื้อเฟอร์นิเจอร์หลายชิ้นนะผมขอบคุณนะผมขอบคุณมากๆนะที่ติดตามดูนะครับแล้วก็ติดตามผลงานนะครับเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะผม วันนี้ก็ฝากผลงานนะผมเอาไว้ที่ร้านนะครับแล้วก็จะมีนะผมงานไม้เก่างานเฟอร์นิเจอร์มือสองอีกเยอะนะผมที่กำลังเข้ามานะครับก็ฝากผลงาน อ่าร้านเฟอร์นิเจอร์หนองเสือนะผมผมอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะผมคลองสิบหนองเสือครับว่างๆแวะมาเที่ยวหามาดูเฟอร์นิเจอร์สวยๆกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ